สวัสดีครับกัลยาณมิตรทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ส่องดวงกับลุงโจ๋โหรา ในคลิปนี้ท่านสามารถนำความรู้นี้ไปใช้ในการผูกมิตร สร้างความสัมพันธ์กับผู้คนได้ทุกเพศทุกวัย ทุกฐานะอาชีพ อยากจะสานสัมพันธ์ให้เขามาเป็นเพื่อนมาเป็นแฟน มาเป็นคนรู้ใจก็ย่อมได้ การที่เราจะพิชิตใจคนหรือชนะใจคนได้นั้นคือเราต้องรู้ว่าเขาชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไร จริงอยู่ที่ว่าอันดับแรกๆของคนทั่วไปที่จะชอบกันก็คือเรื่องของหน้าตารูปร่างนิสัยคำพูดคำจาบุคลิกหรือฐานะ คนเราส่วนใหญ่ก็ชอบคนสวยคนหล่อชอบคนรูปร่างดีชอบคนนิสัยดีชอบคนนิสัยรวยชอบคนนิสัยเปย์ชอบคนแต่งตัวดูดีพูดจาเพราะๆแต่ถึงอย่างไรคนเราก็มีความชอบที่เป็นพิเศษบางอย่างที่เป็นของเฉพาะบุคคล ซึ่งถ้ามีใครมาทำอะไรบางอย่างที่ตรงกับจริตของเรา เราก็จะถูกชะตาเขาเป็นพิเศษ ซึ่งขอเพียงท่านรู้ว่าเขามีดาวประจำตัวเป็นดาวอะไร แต่ถ้าไม่รู้ว่าเขามีดาวประจำตัวเป็นดาวอะไร แต่อย่างน้อยก็ต้องรู้ว่าเขาเกิดวันอะไร ก็พอจะสามารถใช้วิธีการนี้เพื่อพิชิตใจหรือชนะใจเขาได้ ซึ่งผมก็ได้ทำการสรุปมาให้แบบสั้นๆกระชับกระชับแล้ว มาดูกันได้เลยครับ คนวันอาทิตย์หรือคนที่ผูกดวงมาแล้วมีดาวอาทิตย์เป็นดาวประจำตัว เขาจะชอบคนที่วางตัวดูเป็นผู้ใหญ่ มีความคิดเป็นผู้ใหญ่ เป็นคนที่ดูมีความรู้ ดูเป็นคนดีมีเมตตา จิตใจดี ดูเป็นคนน่าเชื่อถือ มีศีลมีธรรม ชอบบอกชอบสอนชอบแนะนำ รู้กาลเทศะ ใฝ่เรียนใฝ่รู้ มีความยุติธรรม เป็นคนมีเหตุผล ชอบคนที่แต่งตัวมิดชิด แต่ดูดีสมฐานะ เหมาะกับวัย แต่ไม่ต้องทันสมัยมากก็ได้ ส่วนคนวันจันทร์ หรือคนที่ผูกดวงมาแล้วมีดาวจันทร์เป็นดาวประจำตัว เขาจะชอบคนที่พูดจาดี พูดจาเพราะๆ พูดจาหวานๆ ต้องชมเขาบ่อยๆ ต้องให้กำลังใจเสมอๆ ห้ามติ ห้ามว่า ต้องมีเรื่องให้ตื่นเต้นให้เซอร์ไพรส์บ่อยๆ ต้องใจป้ำ ต้องใจป๋า ต้องเอาใจตลอด เขาชอบคนที่เอาอกเอาใจ เวลามาพบเจอกันต้องมีของติดไม้ติดมือมาฝาก และต้องเป็นคนให้คำปรึกษาแนะนำพึ่งพาได้ ต่อมาคือคนวันอังคาร หรือคนที่ผูกดวงมาแล้วมีดาวอังคารเป็นดาวประจำตัว ถ้าเราอยากจะพิชิตใจเขาหรือชนะใจเขา เราจะต้องสวยต้องหล่อ หรือต้องดูดีโดดเด่นเตะตา ต้องแต่งหน้าแต่งตัวเฟี้ยวๆหรือดูหรูหรา ตัวต้องหอม มาต้องดี แสดงความรู้สึกทางสีหน้าและทางดวงตาเก่งๆ ยิ้มเก่งๆ และเราต้องบอกต้องวานให้เขาช่วยทำนู่นทำนี่ให้เรา แต่เราอย่าไปทำเอง แต่ก็สามารถช่วยร่วมมือกันทำได้ และเวลาที่อยากจะไปไหน อยากจะทำอะไร ก็บอกให้เขารู้ แล้วให้เขาทำตามในสิ่งที่เราต้องการ และที่สำคัญต้องหมั่นชมว่าเขาเก่ง เขาเจ๋ง เขายอดเยี่ยม สำหรับคนวันพุธ หรือคนที่ผูกดวงมาแล้วมีดาวพุธเป็นดาวประจำตัว ถ้าเราจะพิชิตใจเขาอยากชนะใจเขา เราจะต้องเป็นคนที่มีจริตเยอะ ดูเป็นคนอ่อนไหว อ่อนหวาน อ่อนต่อโลก รู้จักออดอ้อน รู้จักเงางอน ทำตัวน่ารัก เจ้าแง่แสนงอน ดูแล take care เก่ง และก็ต้องดูแลตัวเองด้วย ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า ต้องแต่งหน้าแต่งตัวน่ารักฟรุ้งฟริ้งฟรุ้งฟริ้งใสๆ ต้องดูน่ารักตลอดเวลา สำหรับคนวันพฤหัส หรือคนที่ผูกดวงมาแล้วมีดาวพฤหัสบดีเป็นดาวประจำตัว ท่านจะต้องเข้าหาและอาสาทำนั่นทำนี่ให้เขา ถ้ารับปากอะไรแล้วต้องทำให้ได้ มีความรับผิดชอบ ตรงไปตรงมา อ่อนน้อมถ่อมตน เชื่อฟังในสิ่งที่เขาพูด ต้องเป็นผู้ฟังที่ดี การแต่งตัวเสื้อผ้าหน้าผมรองเท้าต้องเนี้ยบ ต้องเป๊ะ แต่ไม่จำเป็นต้องใช้ของแพง ต้องให้เกียรติเขาทั้งต่อหน้าและลับหลัง ส่วนคนวันศุกร์ หรือคนที่ผูกดวงมาแล้วมีดาวศุกร์เป็นดาวประจำตัว ท่านต้องกล้าพูดกล้าแซว กล้าหยอดมุก สนุกสนานเฮฮา ทะเลน ดังมีคำพูดที่ว่า พวกหล่อสวยมักอด แต่พวกตลกมักได้ ท่านจึงต้องเป็นคนที่สนุกสนานเข้าไว้ แต่ก็ต้องมีความเป็นผู้นำ เป็นหัวโจก ต้องกล้าแสดงออก และพร้อมปกป้องเขา ซึ่งคนดาวศุกร์มักจะชอบคนประเภทนี้ สำหรับคนวันเสาร์ หรือคนที่ผูกดวงมาแล้วมีดาวเสาร์เป็นดาวประจำตัว ท่านต้องมีสไตล์เป็นของตัวเอง ทั้งการวางตัวและการแต่งตัว เสื้อผ้าหน้าผมกระเป๋ารองเท้า ไม่ตามกระแสสังคม มีเรื่องให้เขาแปลกใจเสมอ ช่วยเขาแก้ปัญหาต่างๆได้ ต้องใจถึงพึ่งพาได้ เขาเปมาเราต้องเปกลับ เฮไหนเฮนั่น ไปไหนไปกัน เอาไงเอากัน ทำทุกอย่างแบบใจแลกใจ สำหรับคนวันพุธกลางคืน หรือคนที่ผูกดวงมาแล้วมีดาวราหูเป็นดาวประจำตัว ถ้าท่านต้องการจะพิชิตใจเขา จะชนะใจเขา ท่านต้องเป็นคนพูดคำไหนคำนั้น ต้องเชื่อถือคำพูดได้ มือเติบ ใจใหญ่ กล้าใช้ กล้าจ่าย กล้าทำอะไรเสี่ยงๆ มักทำเรื่องให้เขาตื่นเต้น เป็นคนเอาไงเอากัน ใจนักเลง การแต่งหน้าแต่งตัวต้องเฉี่ยว วับวับแวมแวม แต่ไม่โป๊ วางตัวดูดี ดูสง่า ดูมีอำนาจ ดูเข้าถึงยาก รู้จักอดทน รู้จักรอคอย กล้าสั่งกล้าบังคับ ใจถึงพึ่งได้ เอาจริงไม่ยอมคน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิธีพิชิตใจหรือชนะใจคนเพื่อในการผูกความสัมพันธ์ ซึ่งวิธีเหล่านี้ก็อยู่ในคอร์สโหราศาสตร์ไทย ที่ผมได้เคยเปิดสอนฟรีเอาไว้นะครับ และสำหรับท่านที่สนใจอยากจะเรียนรู้ในศาสตร์พยากรณ์นี้ ผมก็ได้เปิดกลุ่มเรียนรู้ให้กับทุกท่านในกลุ่ม เฟซบุ๊ก ที่ชื่อว่า เรียนโหราศาสตร์ฟรีกับลุงโจ๋โหรา ซึ่งตอนนี้ก็มีคนเข้ามาเรียนรู้กันหลายพันคนแล้วนะครับ วิชานี้จะทำให้ท่านรู้ว่าช่วงไหนของชีวิตท่านจะมีโอกาสดีๆเข้ามา ช่วงไหนต้องระวังการเกิดเหตุเกิดเรื่อง ช่วงไหนจะมีคนมาอุปถัมภ์ค้ำชู ช่วงไหนจะมีโอกาสได้คู่ได้แฟน ช่วงไหนจะได้โชคได้ลาภก้อนโต ช่วงไหนจะต้องระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้ง ช่วงไหนที่มีโอกาสจะได้ไปต่างประเทศ ช่วงไหนจะเจ็บไข้ได้ป่วย ช่วงไหนที่จะได้บ้านได้รถ ได้เลื่อนตำแหน่ง ซึ่งเรื่องเหล่านี้ท่านจะได้เรียนรู้ในกลุ่มเรียนทั้งหมด และยังมีเรื่องอื่นๆอีก แต่เนื่องจากหลายๆคนเห็นว่าเป็นการสอนฟรีเรียนฟรี ดังนั้นพอได้เข้ากลุ่มเรียนไปแล้วก็ปรากฏว่าไม่ตั้งใจเรียนกัน เพราะคนส่วนใหญ่มักไม่ค่อยเห็นคุณค่าในสิ่งที่ได้มาฟรีๆ ดังนั้นผมจึงขอตั้งกฎขึ้นมาใหม่ โดยต่อจากนี้ไปใครที่จะเข้าเรียนจะต้องเสียค่าสมัคร หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท โดยให้โอนเงินไปที่บัญชีกสิกรไทย เลขที่ ศูนย์ สี่ หก แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ เจ็ด หนึ่ง จากนั้นก็ให้คุณไปแอดเพื่อนกับผมใน เฟซบุ๊ก ลุงโจ๋โหรา พร้อมกับแสดงหลักฐานการโอนเงินในกล่องข้อความ แล้วผมจะดึงคุณเข้าไปในกลุ่มเรียนให้นะครับ ซึ่งถ้าท่านตั้งใจเรียน แค่นำวิชานี้ไปดูดวงให้คนหนึ่งคน ท่านก็ได้ค่าสมัครคืนแล้ว สุดท้ายนี้กระผมก็ขออวยพรให้จากนี้ต่อไป ขอให้ทุกท่านจงประสบความสำเร็จความสมหวังตามที่ท่านได้ตั้งใจและปรารถนานะครับ ด้วยความรักและปรารถนาดีจากลุงโจ๋โหราครับผม